เฮ็ดจั่งใด
หาของกูจะได้นั่นตัวละตัวมาบาทเดียว
เอ้า
ให้เบิ่งในของก่อนจั่งเท
เบิ่งเบิ่งได้ของก่อน เบิ่งของใหญ่ก่อน ป๊าดครับ
เบิ่งเบิ่งขอยเบิ่งหน่วยของพร้อม
เบิ่งหน่วยของได้ของใหญ่พุ่นน่ะ
ของใหญ่ของใหญ่พี่น้องของใหญ่
พุ่นน่ะ หลังจากไปเบิ่งน้ำเพิ่นแล้วครับ บ่กล้ายกสูงดอกของเจ้าของอยากอายเพิ่น <laughs> เบิดมือมึงเนี่ย นี่ครับ อือ สองครับ <laughs> สองสอง ครับสวัสดีครับ กลับมาพอกันดีกันเด้อครับ เอาเบิ่งนี่พาพี่น้องมายกสะดุ้งได้ครับมื้อนี้ สีส้มคือวะ หากินทางน้ำ ถึงจะปลาตองก่อน อ่าเอาลงมาสักก้อนครับ <laughs> มากายพลครับผม
จ้า สวัสดีจ้า มาสองคนสะดุ้งด่างหนึ่ง
ได้ยักตัวเลยแม่
<chuckles>
ได้ยักตัวเลย
ได้สองโตมันจะได้สองโต
สองตัวปลาขาวสอย
อืม
ปลาขาวหัวหมุมสองตัวครับ
อืม ยินแต่เสียงมันฮ้องเนาะปลาก็ได้
ห้องแตกเซี่ยวๆอยู่ครับ
อืม อังว่าถูกสะดุ้งอะ
คือบ่น้อมื้อนี้น้อ
ฮะ ทั้งคนทั้งปลาล่ะฮ้อง
เพิ่นมาหลายครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ
อืม
รอบๆนำ
สะดุ้งเพิ่นใช้เดี่ยงเอาก็มีเดะ
เป็นตา เป็นตาม่วนคือหยังนี่
อืม <chuckles>
เป็นตาม่วนครับ
ถูกบ่ถูกก็ม่วนว่าซั้นเถาะ ตึกสะดุ้ง <chuckles>
โอ้ย <laughs> ได้แล้วครับได้แล้ว เดี๋ยวตักเข้ามา ได้แล้วครับได้แล้ว ส่งคือแล้ววันนี้ครับ ใหญ่ว่าเจียนี่ เจียค้างพวกใหม่ข้างทางนี่ครับ ได้จักตัวแล้วเนาะมัน สี่ตัวแล้วครับสามสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวพ่นได้สอง โอ้โหได้อีกแล้วครับ ทำไม สองสามบาทในตัวหนึ่งอยู่ครับ <laughs> เป็นตะมันย่อนอยู่เด้อ <laughs> ว่าแต่เคยมาตึกครับ ยังก่อเพิ่นว่า คันน้ำสะดุ้งย่อยใส่หัวแหละมัน <laughs> มันคักเป็นหยังบ่เจ้าเพิ่นว่า เดี๋ยวสามเลยแม่อยู่นี่แม่ <laughs> สามเลยครับสามแล้วสามแล้ว อ๋อ นี่เด้ ครับ แล้ว อู้ สองครับ <laughs> สองสอง หมาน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  อีกตัวบาทมันหมาน อ่าต้องไว้อีก หารุ่นอีกครับวันนี้ <laughs> กำลังใจมาแล้ว แดดก็ออกเลย อืม ใกล้แล้วบ่แม่ แล้วคาสะดุ้งอะ แล้วคาสะดุ้ง โอ้สองอีกแล้วครับสองอีกแล้ว ไปไทยหน่อยแม่
อืมเอาโหลดไปยังกระไดก็เป็นข้าง
คือแล้วบัดนี้คือแล้ว มันก็เก่า อู้ปลากระแยง <laughs> ได้ปลากระแยงครับ
หากรอบนั่นแหละเงี้ยงมันน่ะ
<laughs>
ถูกปักเด้
อืม
สะดุ้งขี้มันก็ได้เบิด ได้ฮอดปลารสถึงท้าย มันไข่อยู่บ่หำ
ใครแม่
ถ้ามาตึกตะเกาเอาตั้งแต่
เย้ปลากระแยงครับ
เกาเขาได้ปลากระแยงหลาย
นี่ละ อืม โอ้พอยังนี่ปาด ปาดเราคนเดียว <laughs> โอ้พอยังนี่ สามบ่เราติดสามไม่สองตัวใหญ่พร้อมนะ
น้ำแม่จอบสั่งเพิ่นได้บ่มาตึกสะดุ้งน้ำเพิ่นเด้อมื้อนี้นั่น <laughs>
หมานบ่เนาะ โอ้ยบ่ถือกะค่ะประมาณ
บ่หมาน <laughs> ได้ได้หลายปานใด ยกขึ้นมาโซ่มึงดูผู้มาก่อน
เด้
โอ้
ตกห่างจังเนาะน้อง
<laughs> โอ้ได้ปลาหลายตัวอยู่ซั่นได้ อืม
มีปลาขอตัวหนึ่ง
ปลาค่อกระถือก พุ่น
ได้บ่
เออหมานคักมาก่อนเนาะ
ได้บ่สองโลนี่จ้ะค่ะ
อืม
มาก่อนมาแต่เช้า
ยายพ่นเหมือนหัวกะมา เอาเอาคืนอีกเหมือนกันน่ะ
จ้ะ รุ่นรุ่นรุ่น
อืม
ถึกบ่ถึกบ่
<laughs> อุ้ยถืออยู่แล้ว
สองค่ะสอง
อุ้ยสอง <laughs>
เป็นสอง
โอ้เพิ่นหาแนวงัดไว้เนาะอันนี้เนาะ
บ่ต้องยก
มันห้องแตกโทษๆบ่เนาะมันออกมาเรื่อยๆเนาะ
ปลาสอยน้อย
อืม นี่ล่ะพอดีเฮ็ดส้มเฮ็ดส้มแซ่บ
มันกำลัง พอดีอันปิ้งพอดีอันนี่ล่ะ
อืม คุณเนี่ยฟังเสียงมันห้องในป่า
ได้ยินเสียงปลาฮ้องบ่ค่ะได้ยินบ่
<laughs>
มาเด้อมาตึกนำกันม่วนม่วน
อืม
มาตึกนำกัน น้ำห้วยมาก น้ำห้วยบ่มากก็พอได้ตึกละ
หารุ่นอีกบาทไหมครับ จั่งใดน้อของเจ้าของเนาะ สิหมานคือเพิ่นอยู่บ่เพิ่นได้ฮอดปลาตะเพียนนะ ของเจ้าของอิหยัง
สะดุ้งเพิ่นใหญ่เนาะ
หมานไผหมานมันครับ ถ้าเบิ่งบัดนี้ครับบัดนี้ ถ้าเบิ่งรอบนี้ มันหมานเด้อโชว์พี่น้องเด้อ นี่ครับสองอยู่ สองอยู่สองอยู่ นี่นี่นี่ <laughs> ได้อยู่ สองอยู่ครับ สองอยู่ครับ สอง รุ่นอีกวะครับเอาอีกบาทหนึ่งวะ ว่างเปล่า รุ่นอีก
ปลาก็เป็นหมู่เนาะ
อืมถ้าเป็นหมู มาเบิ่งปลาครับมาเบิ่งปลาเพิ่น เปิด อืม นี่ครับปลา ปลาปลาหัวหมุมมันบ่ครับนี่
ปลาสอยปลาสอย
ปลาสร้อยปลาสร้อย
ปลาสร้อย โอ้ของใหญ่
แก้ปากของมันออกไว้ ให้ ให้ ให้เบิ่งในของก่อนจั่งเท
เบิ่งเบิ่งได้ของก่อนเบิ่งของใหญ่ก่อน ป๊าดครับ
เบิ่งเบิ่งขอยเบิ่งหน่วยของพร้อม
<laughs> เบิ่งหน่วยของได้ของใหญ่พุ่นน่ะ
<laughs> ของใหญ่ของใหญ่พี่น้องของใหญ่
พุ่นน่ะ พุ่นครับบ่แม่นเต็มถุงปุ๋ยพอดีบ่ อืม
เกือบเกือบ
ป๊าดครับเกือบเต็มกระสอบ
ห้าสิบโลแล้วกระสอบนี่
ข้าวซอย โอ้โห
เบิ่งสิยกให้เบิ่งห่ามันถูก
ครับ เอาให้เขาเมื่อแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่
เอามาไว้ซะก่อน มาลุ้นครับ
ตื่นกล้องบ่น้อปลานี่
<laughs> น้อยนั่นตัวได้สามอยู่ตัว อืม พอดีหม้องนี้ร่มพอดี
อืม อยู่ลุ่มเพิ่นถูกบ่
บ่ปานใดครับ
ได้พอโลพอเลอยู่บ่
<laughs> ได้อยู่ดอกสิโลหนึ่งนี่ล่ะ
หัว
นี่ใส่ของใหญ่ครับ ตัว
ใส่ของใหญ่นี่ล่ะ
ครับ ไปสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางทางพู้นครับบัดนี้ สุดห้วยเป็นตาม่วนคือหยังนี่เด้ <laughs> ทางพู้นครับ มาเบิ่งครับ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ ได้เอาลังโฟมมาใส่ครับ
ครับ
มานอยู่เด้เนาะ
มันจังไดเนาะ
พู้นน่ะ
ตึกตั้งเศร้านี่เนาะ
พุ่นน่ะได้
โอ้ยดีเนาะ
ได้ฮอดปลาตะเพียนใหญ่
อันนี้
ใส่ใส่ใส่ปลาตะเพียนใหญ่
ปลาอีหยังล่ะตัวใหญ่ตัวหนึงเลย
ปลาตะเพียน
อันเออเอามาเป็นผู้ใดล่ะว่าบ่แม่นข่อย
อืม โอ้โอ้
โอ้ยหางหนี้เบิดละบัดนี้
หล่นโอ้ตะเพียน
มันหลายครับมันหลาย
เฮ็ดจั่งใดมันสิลงหนองเก่านี่นี่
ยับ
บ่ลงเลยเออ
เออยับไป
เอาไว้ใกล้ตายแท้
บ่ติงแล้ว เออ
พี่พี่
ยับไป ยับไป
นั่นดิปลาตะเพียน
อืม
โอ้ ตะเพียน
เอามาเอามาเอาปลาปิดมันต้องป่าอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ตะเพียนตะเพียน
เดี๋ยวจังคนแข็งขึ้น
พู้นน่ะ ป๊าด
หรือเปล่า
เออ นี่ครับ
ตายตายคัก
นี่เพิ่นยกอยู่นี่ครับ ทดสอบเบิ่งดู
เฮ็ดจั่งใดครับเฮ็ดจั่งใดครับ
เฮ็ดจั่งใด
หาของกูจะเด้อนั่นตัวละตัวมาบาทเดียวเอาเล่มันจังเมื่อบาทดิ
เอ้า มาบาทเดียว มาบาทเดียว
โอ้ ลูกมาเป็นผ้าชื่อหวีบานนี่
มาบาทเดียว
เมื่อแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีแล้ว
มันหักมัน
หือ
เด็กมันหักแหม
หักตอมหัก
เด็กหักบ่
เออนั่นล่ะเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน
มาเอาปลาตะก่อน
ได้ปลา
ได้ปลาบ่บ่พี่พี่มันปลามันฆ่าตา
ได้ปลาอยู่
บ่
เดี๋ยวเพิ่นแก้ไขก่อนครับ จั่ง จั่งกลับมาเบิ่งใหม่เนาะ เพิ่นแก้ไขสะดุ้งก่อนครับ <laughs>
เบิ่งให้เป็นเพื่อนกันนะ
จั่งกลับมาลุ้นใหม่ครับ มาเบิ่งนำเพิ่นอีกครับ ช่วงนี้ของเจ้าของ <laughs> มิดก็เลยมาย่างเบิ่งนำเพิ่น สิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งเรื่อยเรื่อยครับ
บ่น้อ มันอยากอายบ่น้อ
<laughs> โอ้ยนั่นเด้สองพู้นน่ะ
โอ้ถือกอยู่สองตัวอยู่
ป๊าด
อยากออกกล้องตัวสนะ
ม่วนเดะเนาะครับมาจั่งซี้
ม่วน
ทางนี้หัวแต่เคยมาเดะ ยกโชว์ได้อยู่บ่นั่นในถุงแยง
ในถุงบ่เดี๋ยวเด้อ
โอ้ ปลาตัวใหญ่แท้
ปลาปลาตะเพียน
ได้ฮอดปลาตะเพียน
เออ
ป๊าดครับ
เห็นบ่
พู้นน่ะ โอ้ ได้ปลาตะเพียนใหญ่
แต่ปลาตะเพียนไง
นั่นเด้เห็นอยู่ เห็นอยู่น่ะ
นี่มันสิเอาให้เบิ่ง
จับแน่นแน่นเด้อ
<laughs> เอาไปแล้วอ้าวสามีแล้ว
โอ้
สามีว่าฟาดฮะ
โอ้ย จับแน่นแน่นแหน่เด้อล่ะ
อันใดบ่บ่เอาออกดอก
เออนี่ล่ะ โอ้ ได้ปลาตะเพียน เพิ่นได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะ
เออ เอาเอาหมานหมานครับ เดี๋ยวสิไปลุ้นของเจ้าของอีกก่อนบัดนี้ จั่งสิมายามอีกเด้อ
มันมานเด้อ
<laughs> บรรยากาศครับ สุดห้วยพู้นน่ะ นี่ครับ เปลี่ยนหม่องใหม่ครับ มาตึกน้ำเพิ่น คือบ่น้อ ห่วย คืออยู่ <laughs> ไปเอาแนวตักแล้วยายพดเลยบัดนี้ คืออยู่เด้ครับ อ๋อพุ่น เบิ่งทางพุ่น เบิ่งทางพุ่น ไปเบิ่งทางพุ่น
ใช่เนี่ยค่ะ ไปทีแรก
โอ
ตัวหนึ่งต่อสิบตัว้
เราได้ปลาอีไทยครับ
ไทย
อาด
ตกน้ำซะแล้วเนาะ
ไปว่าคืออะไรบองนี้ คือคือ
หนาจะมากระโดด
คือแล้ว คือแล้ว โอ้ย
ก็ดีที่ดีแดง
<laughs> ดีดดีแท้ คือดีดดีแท้
จ้อง เลยแหละ
ขามันแข็ง
จะปลูกบักแตง
ไปก็ว่าเป็นตะปูกับที่บวก
อืมปลูก
แตง
อ่าครับ
ผู้เดียวมันติดไปแปลนมันแปลนแล้วจะหูว่า เบาบอกให้มาติดหนีมาบ่ได้แล้วมันหก
แต่ย่าน
คืออยู่ครับ
บ่มันเลี้ยวบ่เห็นกันมันอยู่ใกล้อยู่ไกล มันมันแปลนแล้วจังหู
ปีมันเปลี่ยนพ่อพ่อมาครับปีมันเปลี่ยนอยู่
คุณน่ะไปหอดคุณน่ะ แล่นเขาหากระดูก
ไปว่ากันนะ
แล่นบ่ล่ะมันแล่นถึงจะล่ามแล้ว
<laughs>
แม่แม่
โอ้ อันนี้บาทที่สามครับ สาม หนึ่ง สอง สาม
อืม
ครับ บ่เต้นบ่หยังแหน่บ่ โอ้ สามก็มี
มองนี้เพิ่นได้ว่าซั่นเนาะตอนย้ายน่ะอยู่เนาะยังบ่เป็นตะถือน้ำพัดกระดูกมันปีนว่าซั่นมันยังได้
<laughs> เป็นน้ำข้น <laughs> แล้วสะดุดเป็นน้ำข้น อีหลีครับ เป็นน้ำข้นคักครับ
อิหยังน่ะเพิ่นพ่อเพิ่นพ่อแล้วบอกเพิ่นสิเมื่อน่ะ
ว่ามันพอแหละเขาจนเงิกขึ้นกันเอาลงถือโลดแล้วว่ะ
<laughs> อยากมีอารมณ์แบบนั้นเนาะ เอาลงยามใดถึงยามนั้น
เออ แย่นั่นเรามาเรามาเอาลงอย่าเอาลงอย่าเอาลงเราว่าบัดเอาลงข้าวเดี๋ยวเรายกขึ้นมาเห็นบ่มันเลยถือแล้วว่า
อย่าเอาลงมันสิถือ
อย่าเอาลงอย่าเอาลงมันสิถือแล้วว่าเอาลงแล้วนะเห็นบ่มันสิถือแล้วว่า
อยากมีอารมณ์แบบนั้นมึงเด้เนาะครับ บาทที่สี่ครับบ่แม่นยกเร็วโพดบ่ ห่วย
ห่วย
ว้ายได้อยู่
พอดีตัวน่ะ
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ห้องยังห้องอยู่ได้วุ่นๆอยู่
ได้อยู่นะครับ
ทำมาก็คือได้แต่ป่าขมุนหน่อยแต่ว่า
ได้อยู่นะครับ ผมจะพ้นขึ้นแต่ปากขมุนหน่อย
เออได้แต่ขมุนทางเนี่ย
ได้อยู่นะครับ หลังจากไปเบิ่งน้ำเพิ่นแล้วครับ บ่กล้ายกสูงดอกของเจ้าของอยากอายเพิ่น <laughs> เบิดมือมึงเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงแลงแล้วเด้อครับ เบิ่งเพิ่นมา เบิ่งเบิ่งเพิ่นมารอบสอง
รอบสอง
เอายก ยกรอบสองครับ
รอบสอง รอบแรกเอาไปไว้
อาศัยมาตึกข้างเพิ่นเอา เพิ่นรอบสองเพิ่นยังได้หลายกว่าเอาพุ่นน่ะป๊าดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs>
ถ้ามันบ่ไข่ออกสิเต็มถุง
โอ้ตาสะออนคักครับ
<laughs> เว้าไป โอ้มันหัวกระถึกนั่นล่ะนั่นล่ะไปอยู่ทางอื่นเนาะประมาณนี้แต่ที่แรกเลย อยู่ผิดหมองอยู่ผิดหมอง
เทื่อแรกก็จั่งซี้ล่ะ ฮ้วย ได้อยู่เดะ
อ่ะนั่นดินั่นดินั่นดิ
พอให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ คุ้มค่าอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ คุ้มค่าผู้พามามาแล้วก็คุ้มค่าพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ยกห้าเทื่อครับ ขอแบบยาวๆแบบบ่ต้องตัดเลยครับ อยู่รุ่นแบบยาวๆเลยเนาะครับ แล้วก็สิพาพี่น้อง ก็ปิดคลิปนะครับ แล้วก็เอาห้าบาทครับห้ารอบ ห้ารอบปิดคลิปเลยแล้วก็ผมก็สิยกจักหน่อยครับ ให้มัน ย้านแม่นอั่นน้ำย้านแม่นอั่นน้ำสะดุ้งย้อยใส่หัวล่ะคือจั่งเพิ่นว่าอยู่ เริ่มมันไปหน้าแหม
เข้าเจ้ารุ่นกระดุมน้ำลายเข้าเจ้าลืมหนึ่งเขา
<laughs> อู้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้หลอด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 
เทิงไลฟ์สดบัดนี้เซาเซาไลฟ์สดแล้วบัดนี้ถ่ายคลิปเอาเทิงไลฟ์สดเทิงถ่ายคลิปครับมื้อนี้ครับ เพิ่นก็เบิ่งหลายอยู่ไลฟ์สดน่ะ นะครับปลาฮ้อง บาทหนึ่งเอานับเทื่อหนึ่งครับ นับนับหนึ่งบางอย่างนี่
ถึงป่าเสริมฝนจังได
ป๊าดแบบ
ห้องอยู่ไส โอ้ยมันก็ห้องอยู่น้ำฉลามอยู่น้ำน้ำผางแต่ไม่เที่ย
หาเบิ่งครับรอบสองบัดนี้ถ่ายอีกจักประมาณ
ถ้ามันมีหยางออกมาจังซี่ก็
สามสิบวิ
มันก็สิส่วนอยู่น้ำหยาง
แล้วก็ยกรอบสองครับบัดนี้
เป็นหมู่เป็นหมู่ ก็คือหอยฟ้าเนี่ยมันมีหยาเที่ยออกมามันตัวอยู่น้ำหยางไม่ผางปลาไปงุ้มเอา
ให้กำลังใจกันเด้อครับ
ที่กระดุมไว้ก็เป็นคุบเอา
หนึ่งสองสาม
เอาคือความไปพุ่นบาดเนี่ย
มันยังมาฟังเสียงฟ้าซื่อ
ห้องอยู่เด้ห้องอยู่เด้
บาทที่สองครับ
แม่นบ่อนดีดีนะบุบะบุบะ
เงียบ บาทที่สองเงียบครับ เบิ่งเพิ่นได้อบัดนี้
มันอายกล้อง
นั่นนั่นตีงอยู่นั่น
แม่นอยู่บ่ว่าเป็นน้ำย่อยใส่บ่เนาะ โอ้ยแม่นอยู่
<laughs> นั่นแม่นอีหลีเลย
เออคือตาดีแท้
<laughs> เห็นมันตีงอยู่เนาะ
โอ้ตัวเดียวก็เอาเจ็ดแต้ม
ป้าในห้องยาวๆป้าในห้องยาวๆอยู่
คำมาละตัวเดียวบานละตัวเอาห้องอยู่ห้อง
เอาทางนี้บาทที่สามครับ สาม หนึ่งสอง
อืม
สาม
อืม
ครับ บ่เต้นบ่หยังแหน่บ่ โอ้ สามก็มี
มองนี้เพิ่นได้ว่าซั่นเนาะตอนย้ายน่ะอยู่เนาะแฮ่งบ่เป็นตาถือกน้ำพัดกระดูกมันปีนว่าซั่นมันยังได้
<laughs> เป็นนำคน <laughs> แล้วสะดุดเป็นนำคน อีหลีครับ เป็นนำคนคักคัก
อิหยังน่ะเพิ่นพ่อเพิ่นพ่อแล้วบอกเพิ่นสิเมื่อน่ะ
ว่ามันพอแหละเขาจนเงิกขึ้นกันเอาลงถือกโลดแล้วว่ะ
<laughs> อยากมีอารมณ์แบบนั้นแหน่เนาะ เอาลงยามใดถูกยามนั้น
เออ แย่เรามาเรามาเอาลงอย่าเอาลงอย่าเอาลงเราว่าบัดเอาลงข้าวเดี๋ยวเรายกขึ้นมาเห็นบ่มันได้ถือกแล้ว
อย่าเอาลงมันสิถูก
อย่าเอาลงอย่าเอาลงมันสิถือกแล้วว่าเอาลงแล้วนะเห็นบ่มันสิถือกแล้วว่า
อยากมีอารมณ์แบบนั้นเบิ่งเดะเนาะครับ บาทที่สี่ครับเว้นยกเร็วโหดบ่ ห่วย
ห่วย
ว้ายได้อยู่
พอดีตัวน่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ห้องยังห้องอยู่ได้บึนๆอยู่
ได้อยู่นะครับ
คำมาก็คือได้แต่ป่าขมุนหน่อยแต่ว่า
ได้อยู่นะครับ ผมจะพ้นขึ้นแต่ปากขมุนหน่อย
เออได้แต่ขมุนทางเนี่ย
ได้อยู่นะครับ อ่านับหนึ่งหอดยี่สิบ
จ้างหมอนวดมาให้ยายพ่นเลย
ลูกบ่ขืนย่านลูกบ่ขืนมืออื่นเศร้าครับ
ลุกบ่ขึ้นว่ะ โอ้ย
มาหนึ่งสองสามครับ
แย่เรื่อง เจ็บแห้งกว่าเก่า
หนึ่งสองสาม
โอ้นั่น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 
โอ้ได้อยู่ แถมบ่บัดนี้
แถมได้บาทเนี่ย
แถมบัดนี้แถมอีก
คันเพิ่นถือกแล้วเพิ่นแถมตัว
คือละแถม มันก็พ่อยกอยู่คันยกได้จังซี่กะ
ใกล้ผมก็ไม่ยื่นตึกอยู่นี่
เออเออแต่ยังว่ามันถืออยู่นี่
ทางมันของต่ออยู่
บ่ของเพิ่นมันบ่ถือมันเพิ่นกระดุมที่
มาครับแถมอีกบาทหนึ่งเด้อครับ
มันบ่ทันป่า
ใช่ผมก็ไม่ยื่นตึกอยู่นี่
บ่ได้จักสองเนี่ยบ่พอได้ตื่นเต้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสองเอาจักสองครับ
นี่สิ
ป่าข้างนี้น่ะใครยืมป่า
มันจะฟันออกก็ก่อน มันบ่คืออยู่หุ่นก็สิง่ายมั้งพี่
เออ ป่ากระบอนบ่อนเลย คันเจ้าบ่ย้านเกาะก็คือว่าล่ะวะ
มันมีตัวหนึ่ง
อืม ดิ้นดูดะดูดะอย่างนั้นแม่ลูก
หนึ่งสองสามครับ บ่เต้นโอ้บ่เต้นเลย
อ้า
โอ้เต้นอีหลีเต้นอีหลี
ออกซ้ำ โอ้แถมแถมเลย
เอ้ยเอาอีกบาทหนึ่งซะอีกบาทหนึ่ง
ปลาตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่หนึ่งตัวบักใหญ่
มันเต้นออก ถ้าเต้นออกตัวใหญ่อีหลี
เออตัวใหญ่ได้ขันเต้นออก
แถมครับแถม
หอยก็สีมันหมาน่ะบาสิเศร้า
จากพ่อลอยดีใจบ่
เออ
เอาอีกบาทหนึ่งครับ กระสิบ นั่งตึกอยู่จักคราว
อย่างละสองคน
มา
หักเลย
หนึ่งสองสามครับ
แล้วบ่ค่ะ อ้านั่นเด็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 
อู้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 
เอาเราบอลลูนอ้า
อู้ทางทางคุณก็ได้ครับ
โดดออกยังบ่
เอาแถมอีกสักคน
ยัง เอา
แถม
แถมอีกแล้วนะมัน
แถมอีกแล้วมันถือแถมแถม
โอ้ ตัวน้อยๆนี่โดดเก่งแท้
อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์ให้แน่ครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำกดติดตามให้พร้อมเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันบ่ว่าจะทาง Facebook Page หรือว่าทาง YouTube นะครับ จังได๋ก็เบิ่งคลิปเก็บเห็ดดอกครับอันนี้ มา เห็นเพิ่นมาตึกเนาะเป็นตาสะออนเนาะก็มาเลยเนาะ
คุณน่ะเขาเจ้ายังลงมาอีกคุณน่ะ
มาเรื่อยๆบ่
คุณน่ะแบกมาเป็นกลุ่มอยู่คุณน่ะ
เพิ่นก็มาเรื่อยๆครับยามมื้อแลงแฮ่งถือว่าซั่นเพิ่นว่า
ป้าสามรถกระบะพะนะเขาเจ้ามาอีกสามรถกระบะ
เรื่องผมตึกยังคืนเลย
เขาเจ้ามาตื้อกันคืน
อ๋อ
มันคือแม่นแป้วที่ คือว่าเห็นมาลองกันล่ะ ขาก็ดื้อนี่นะ แสดงว่าได้บันขั้นตลาด
เออมาตึกสะดุ้งนำกันมื้อนี้ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแรงคู่ผู้คู่คนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
แถมอีกนะ แถมทั้งผู้หญิงเลยนะ
ไปจังว่าโอ๊ยออกมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ตัวตัวตัว
ว้าวตัวใหญ่อยู่
โอ้ยถือยามมื้อแลงเนาะตัวใหญ่
ว้าว
โอ๊ยออกซ้ำตัวหนึ่ง
ฮ่าฮ่า แถมครับแถม
จ่าดูดูจ่าสิเมื่อดูดูมันจังถือ
เออจ๋าสีเมื่อนี่
เตอเออ
<coughs> บ่ถือกเมื่อบ่ถือกเมื่อนี่ได้อีหลีครับ
ตัวอย่าไปตั้งใจกันตัวตั้งใจน่ะโอ้สิบบาทก็บ่ได้ตัวหนึ่ง
ก็ตั้งใจคือนานถือแค่สิอย่าหวัง
ป้าสิเมื่อแล้วอีกบาทนึงอีกบาทนึงว่า
อย่าว่าเรื่องสิเมื่อ
อีกบาทนึงเรื่อยๆ
แถมแถมแถมเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเพิ่นยกแล้วก็สิ
เอา หน่วยวางเที่ยงนั้นบ่ได้แช่โดนแล้วฝ่าวจุ่มฝ่าวยกเลย มันกำลังถือฝ่าวยก
อีกจักสี่ห้าบาทก็เดินทางแล้ว
คุณน่ะคนละตักเอาทุบาททุบาทเลยเนาะบัดเออ
ผมเห็นหลายคน ว่ามันขั้นเดียวเลย
อืม
วางลงมาจากพ่อนาทีเนี่ย
เอากับเบิ่งแต่มื้อเช้านะหมู่บ่ได้เพิ่นก็ได้บาทสี่บาทห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
มองนี่ก็ได้ปลาก็ บ่มันเป็นเริ่มดีมองหันเนาะมันบ่สั้นเนาะ
มองเหมาะก็ได้เปรียบอย่างเงี้ย
เออมันเฮ็ดขั้นเดืองเฮ็ดห่านไว้นี่ละ อีตัวน้อยไปลงซะ
มาลองเบิ่งกันดูบัดนี้ สิคือบ่
บ่ยังน่ะเฮาก็ปลดเหล็กออกคือจังซี่น่ะปลดเหล็กออกมันก็บ่
มันอีฝนเนาะท้องใหญ่ๆมันมาสาวอันนั้นแหม
ฮะ
อีฝนหวา
เป็นหยัง
ท้องใหญ่ๆซั้นดอกมาสาวอั่น
โอ้นั่นบ่อยู่หันเออเก่งคัก
สะดุ้งนั่นแหม
ก็บ่เมื่อยปานใดล่ะ
ย้านอันโลมน่ะแหมข้อยแหมเนาะย้านโลมไม้อันนั้นแหม
บ่แต่ว่ามันคันเดืองคันเดืองมันบ่เมื่อยปานใดดอก มันก็พอสาวเล่นอยู่ดอก ไผก็มายกจั่งซั้นอยู่เทิงเจ็บเทิงเหม็น
อืม
พู้นน่ะ